สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ห่อแล้วห่อแล้ว ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยลูกใครหลานใครละพ่อหล่อหล่อห่อให้ด้วย <laughs> เห็นมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ไหมจ๊ะ อันนี้ของน้องเอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ ซึ่ง น้องเอให้มาสองสายพันธุ์ อันนี้เป็น สายพันธุ์อิรักกี้อันนี้เราตัดแต่งใบออกนะ เราเอาถุงพลาสติกมาครอบแล้วเป็นถุงหิ้วถุงหิ้ว แล้วก็ตัดยอดตัดใบออก นี่เพราะเราไม่ค่อยได้กิน มันต้องห่อจริงๆแหละ มี คนตัวอะไรไม่รู้มาขโมยกินไปก่อน เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่เอามาห่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะได้กินแน่นอนเลยน้องเอช่องเก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์ให้มานะจ๊ะ เอ่อให้ นี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นเราขยายไปได้แล้วต้นหนึ่ง สายพันธุ์ญี่ปุ่นขยายได้แล้วต้นหนึ่งแต่อิรักกี้ยังไม่ได้ขยาย นี่ หวังว่าเราจะได้กินจะได้ชิมหุย อ่าห่อแล้วห่อแล้ว ได้กินแน่นอนงานเนี่ย หุย ไปหามาปลูกกันนะจ๊ะหรือติดต่อที่ช่องเดโชสุขอินก็ได้น้องหนวดอ่ะ น้องหนวดช่องเก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์หรือลองไปติดต่อช่องสาวน้อยทำสวนดูนะจ๊ะ พวกน้องๆเราเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์มีความชำนาญในการ ขยายพันธุ์พวกมะเดื่อฝรั่งหม่อน ด้วยการติดตา เสียบยอดทาบกิ่ง เออแต่เราเราเป็นคนที่ชอบตัดกิ่งปักชำแล้วก็ทิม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  แต่จริงๆแล้วสายพันธุ์บางอย่างมันทำไม่ได้ไงตัดแล้วมันไม่ค่อยติด เหมือนหม่อนน่ะ หม่อนหม่อนที่เป็นหม่อนสายพันธุ์นอกอะ ติดตาเสียบกิ่งเสียบยอดพวกเนี้ย มันถึงจะขยายพันธุ์ได้ คือขยายพันธุ์เห็นผลชัดเจนเลย ใครอยากดูวิธีการขยายพันธุ์ก็ไปดูที่ช่องน้องหนวดเดโชสุขอินเอ่อช่องเก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์อ่าช่องสาวน้อยทำสวนเนี่ยช่องของพวกน้องๆเราเนี่ยไปดูเหอะ เข้าใจใช่ไหมเขาจะมีคลิปครับ วิธีการปลูกวิธีการขยายพันธุ์ให้พวกเราดูทั้งนั้นน่ะ ไปกดติดตามด้วย มัมรีเขาตาเทียงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน อันนี้เป็น คืออยากติดต่อซื้อต้นมนต้นไม้มาซื้อกับพวกน้องๆเรา เพราะเขามีหน้าร้านเขาแจกเบอร์โทรศัพท์ อย่าไปซื้อไอ้ช่องที่มันขอเบอร์โทรศัพท์แล้วมันไม่ให้อ่ะเข้าใจใช่ไหมขอเท่าไหร่ก็ไม่ให้จะให้ทักอยู่ทักแชทอย่างเดียว ไอ้พวกนี้คือมิจฉาชีพ ไอ้ ถ้าทักไปแล้วมันไม่แจกเบอร์โทรศัพท์ไม่มีหน้าร้านอย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อพวกมัน โอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะเป็นมิจฉาชีพอะเข้าใจใช่ไหม อันนี้น้องหนวดให้มาไต้หวันสตรอเบอรี่ซึ่งเราสามารถขยายได้แล้วหลายต้น ต้นนี้ไปขยายจากแม่เข้ามาด้วยการตอนกิ่ง เราถนัด <laughs> ตอนกิ่ง แล้วก็ตัดกิ่งปักชำแล้วก็มีต้นปักชำที่ติดด้วย แต่ยากมากกว่าจะตัดปักชำติด เพราะหม่อนนอกเนี่ยติดยากไม่เหมือนหม่อนอะไร หม่อนที่พวกหม่อนพื้นบ้านหม่อนกำแพงแสนหม่อนเชียงใหม่ตัดทิ่ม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  ก็ติดแต่สภาพ ก็ต้องดูสภาพแวดล้อมดินวัสดุปลูกไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปแล้วก็กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ มันก็จะประสบผลสำเร็จในการขยายพันธุ์นะจ๊ะ <coughs> จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มีเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม <laughs> ร้องเพลงนี้แล้วรู้สึกชอบ คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหนชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญ เมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมคุณท่าน นั่นเนรคุณ ร้องแล้วรู้สึกดีดี <laughs> คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ นานทุนหรือนานคุณ ร้องผิดร้องเพี้ยนก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาชมสวนดีไหมนะชมสวนหน่อยนะ เอาสักนิดหนึ่ง <laughs> เอาสักนิดนิดหนึ่ง คนไทยรักชาติและศาสนาเพลงนี้นะ ข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันบอกเลย ถ้า โกง ทุจริตคอร์รัปชันคือไม่รักชาติไม่รักศาสนาและไม่รักพระมหากษัตริย์นะ จับมันติดคุกตลอดชีวิตเลย ไอ้พวกเนี้ย อันนี้น้องหนวด <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ peanut butter ของน้องหนวดนะจ๊ะที่ตัดแต่งกิ่งเนี่ย ไปอุดหนุน น้องหนวด ช่องเดโชสุอินได้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็เป็น peanut butter น้องหนวดที่ตัดกิ่งปักชำแต่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย แล้วก็มีวิตามินอีค่อนข้างสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ยอดอ่อนๆเนี่ยกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้อย่างแซ่บเลยหลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ลองชิมดูนะจ๊ะ ตัดกิ่งปักชำเนี่ยนี่เนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้น สามารถตัดกิ่งปักชำได้ต้องรอให้เขามีกิ่งแบบ กิ่ง ให้กิ่งมีแบบแก่ๆขาวๆนิดๆนึงกลางๆกลางๆ กลางๆแบบนี้เอาไปตัดตัดแล้วก็ทิ่มทิ่มตัดใต้ข้อแล้วทิ่มลงดินทีนี้มันจะติดไม่ติดเราไม่เคยพูดนะว่าทำตามเราแล้วจะเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่เคยพูด เพราะว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนกิ่งพันธุ์ถ้าไม่สมบูรณ์ แต่ดินดีดินดีมากเลยดินไม่เป็นกรดเป็นด่างแต่กิ่งพันธุ์ไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ติด เข้าใจไหมมันจะมีปัจจัยอยู่สองอย่างเนี่ย คือกิ่งพันธุ์สมบูรณ์เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ดินวัสดุปลูกที่ไม่เป็นกรดเป็นด่าง ถ้าอันเนี้ยกิ่งพันธุ์สมบูรณ์ใช่ไหมแล้วก็ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างแต่ทิ่มไปสิบกิ่งก็ติดสิบกิ่ง เข้าใจใช่ป่ะ แต่ถ้าทั้งสองอย่างมันต้องแบบ คือสองอย่างมันจะต้องไอ้นี่กันสวัสดีก่อนป้าสวัสดีวันนี้ไปไหนแน่ไม่ได้ไปไหน
สวัสดีครับ ไปฟิตเนสไง
เอาไปฟิตเนสวันนี้ป้าป้าเราจะไปฟิตเนสนะจ๊ะทุกคน
รู้ว่าว่าไง
ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ เฮ้ยอ้วนดีนะอ้วนมาเห่าตอนที่แม่ร้องเพลงจบไปแล้วนะอ้วนนะดีนะที่
ออนแพนไง
เออดีนะที่แม่นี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 ่อ้วนถอยอ้วนถอยอ้วนอย่าบังอย่าบังอย่าบังเดี๋ยวแม่จะบอกเขาว่าทำยังไง อ้วนถอยอ้วนถอยถอยหน่อย <laughs> อันนี้นะ อันนี้เราเห็นเขาแชร์กันมาในกลุ่มพวก เอ่อกลุ่ม เอ่อใช่กฤษดานครสิบเก้าหรือกลุ่มสเปลฟิวเจอร์ไม่แน่ใจจำไม่ได้
นี่ เดี๋ยวเปิด
เนี่ยเปิดพอเปิดไฟแล้วก็เอาน้ำใส่ เนี่ยมันจะกระจายแสงได้สว่างมากเลยคนที่ไม่ค่อยได้ใช้รถเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยป๊าป๊าเราเปิดให้แล้ว มันจะกระจายแสงสว่างมากเลยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้รถเราแนะนำให้ทำแบบนี้ติดไฟ ติดไฟแล้วก็ เอาป๊าปิดได้ มันต้องใช้กลางคืนกลางคืนนี่จะสว่างมากเลยมันจะช่วยกระจายแสงแล้วก็ อ่ะเล่นทะเบียนรถได้นะจ๊ะทุกคน <laughs> โอ้ยเลขเด็ดเลขดีอ่ะแล้วแต่ดวงใครดวงใครดวงมันเนี่ยดีมากเลย คือเวลาเขาแชร์อะไรมาก็ลองมาทดสอบแล้วมันก็เห็นผล กระจายแสงได้เยอะมากเลยอ่ะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนู หนูหนูเยอะที่บ้านหนูเยอะต้องติดไฟอันนี้เป็นอันนี้ต้องขอบคุณ Honda นะ Honda น้องๆเอ่อพนักงาน Honda เอ่อตรงฟิวเจอร์บาร์รังสิตศูนย์ Honda นะ ศูนย์ Honda นี่แหละน้องน้องพนักงานเขาแนะนำมาแล้วมันได้ผลจริงๆ คือน้องเขาพูดว่า ให้เข้าใจธรรมชาติของหนู หนูไม่ชอบแสง ตอนนั้นน่ะคิดดูเลยป๊าป๊าเราเสียเงินเพราะหนูตัวเล็กๆอ่ะ เป็นหมื่นอ่ะเพราะมันเข้าไปกัดสายไฟแล้วรถไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเรา คือเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะยิ่งตอนนี้เราดูแลแม่ใช่ป่ะเราดูแลแม่เราก็ไม่ได้ใช้รถจะใช้ก็ต่อเมื่อที่เราจะต้องไปหาหมอตามนัด พบหมอตามนัดหรือไปส่งเอ่อพี่ตุ้งพี่ตุ้มเวลาเขามาที่บ้านเงี้ยเวลามาเยี่ยมแม่เราก็จะขับรถออกไปส่งเนี่ยตอนเนี้ยเราก็จะใช้รถประมาณนี้เท่านั้น เดี๋ยววันที่ห้ามีนาเราก็ จะไปพบหมอ ตรวจสุขภาพดวงตา น้องที่ Honda เขาแนะนำมาดีมาก เปลืองไฟนิดหน่อยแต่ปลอดภัย สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้รถ อันนี้เราต้องบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่เห็นผลดีมาก แล้วก็ใส่เนี่ยใส่ขวดน้ำไปแล้วก็เอาไฟไปจ่อๆช่วยกระจายแสงได้อีกเยอะ เออ <coughs> เอ้า ดูแล้วไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะเนี่ย ติดดอกเนี่ยติดดอกแล้วติดดอกแล้ว อันนี้อ๋อเนี่ยรอดเออมองเนี่ยเขารอดหอยทากมา ได้ประมาณนี้แหละ จำไว้นะถ้าเกิดเห็นว่ารากเขา ลอยเราจะต้องเอาดินมากลบให้เขา เพื่ออะไรเปล่า นี่ยิ่งอยู่ตรงเนี้ยเขาโดนแสงถ้ารากลอยเมื่อไหร่โดนแสงเขาจะชะงักการเจริญเจริญเติบโตอ๋อติดแล้วนี้ติดแล้วนี้อืมพริกหลังบ้านดกมากใครอยากให้พริกดกๆติดดอกแล้วขั้วเหนียวไม่ร่วงให้ทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่มันจะไม่เปลืองรดราดเขาเออใช้นิดๆหน่อยๆถ้าเป็นฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อ่ะใช้แค่ฝาเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำสักหนึ่งลิตรแล้วก็รดราดอย่างเงี้ยสามวันเจ็ดวันได้ไม่เปลืองใช่ป่ะแต่ถ้าอยากให้เขาเอ่อเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็มีการติดดอกออกผลให้ใช้นมจืดหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องขนาดไหนก็ได้แล้วก็เอ่อไข่ไก่หนึ่งฟองน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะทรายแดงทรายขาวได้หมดเอาไปผสมผสมผสมกันตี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 เข้ากันผสมน้ำสักสิบลิตรแล้วก็รดราดอันนี้เขาจะช่วยเร่งแต่มันเปลืองไม่ค่อยมีใครอยากแนะนำเพราะมันเปลืองแต่ว่าอายุเขาจะต้องได้นะอายุของพริกเนี่ยจะต้องได้สักประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆเงี้ยเร่งอันนี้หายแล้วที่ป่วยที่เจ็บป่วยเป็นโรคแคนเกอร์ที่เราเอาน้ำหมักเอ่อเอาเปลือกของเปลือกของอะไรเปลือกของมะขามเทศที่เราทำให้ดูอ่ะใช้รักษาเปลือกมะขามเทศมันจะมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียเข้าใจไหมมีการมันจะช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียและแคนเกอร์มันเป็นแบคทีเรียเมื่อก่อนยังเข้าใจผิดนึกว่าโรคแคนเกอร์เนี่ยมันเกิดจากไวรัสแต่จริงๆไม่ใช่มันเกิดจากแบคทีเรียศึกษาหาข้อมูลกันเด้อพวกเราอันเนี้ยตัดจนกุดแล้วเขาก็แตกมาใหม่ด้วยความที่รากเขาแข็งแรงเอ่ออะไรนะนมสดพุทรานมสดพุทรานมสดนี่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเพราะจากเมล็ดหน้าบ้านแล้วตัดกิ่งมาปักชำทิ่ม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 ก็ติดพอๆกับมะขามพวกนี้ใบมะขมมะขามนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีนะจ๊ะพวกใบมะขามเนี่ยใบมะขามพวกใบกระกระถินเอ่อใบที่มันเล็กๆๆๆๆพวกนี้จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงเนี่ยตัดตัดจนกุดแล้วน้องหนวดเขาก็โตมาน้องหนวดจะอยู่กับพี่ต้อมไปจนเอ่อจากกันไปเนี่ยคือพี่ต้อมตายไปน้องหนวดก็ยังอยู่อ่ะคิดดูเพราะว่าแต่ไม่รู้ใครจะมาสานต่อช่วยดูแลนะ อยู่กันสองคนตายายนั้นก็ไม่มีใครจะมาช่วยดูแลแล้วอ่ะ ก็มีแต่ลูกหลานเนี่ยแหละ มีแต่ลูกๆหลานมีแต่ลูกหลานเนี่ยอาจจะมีใครสักคนนึงจะมาช่วยดูแล แล้วก็ เนี่ย เขาอาจจะ พอปลูกเขาอาจจะรักการปลูกขึ้นมาก็ได้พออายุมากๆแล้วเราเองก็ยังเป็นเลยตอนแรกไม่เคยสนใจเลยทุกอย่างที่ในบ้านนี่แม่ปลูกหมด พอน้ำท่วมปีห้าสี่นี่หายเกลี้ยงเลยเห็นกำแพงไหม อันนั้นคราบน้ำนะจ๊ะ นั่นน่ะเป็นคราบน้ำ นั่นน่ะสูงขนาดนั้นน่ะ คิดดูเอาก็แล้วกัน ตายหมดบ้านเลย มาปลูกใหม่เราในขณะที่ปีห้าสี่ เอ่อ เราที่เพิ่งจะมาเห็นหน้าแม่น้องไอแล้วก็ เอ่อ เมื่อปีห้าสี่นะเพราะว่าไปอยู่ชั้นสองกัน <laughs> แล้วโบกไม้โบกมือ เออเพิ่งจะเห็นหน้ากันนะ <laughs> แล้ว เราเป็นคนปลูกเองทั้งหมดเลย เพราะแม่ป่วยพอดีไง แม่ป่วยพอดีแล้วทุกอย่างพอปลูกแล้วมันอะไรโอ้ชอบอ่ะมันมีความสุขอ่ะได้ปลูกนู่นปลูกนี่แล้วมันมีความสุขนั่งมองดูคนอื่นปลูกมาตั้งนานอ่ะนั่งมองดูน้องแหม่มอ่ะ กาญจนาลิจิมะ แล้วแม่นั่นแหละแม่น้องหนูดูเขาปลูกจนแบบ คือดูมานานอ่ะเราสมัครไปตั้งแต่สองพันสิบห้า เออสมัครอีเมลไป นั่งดูนั่งส่องดู แต่ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ คิดไปคิดมาเอ๊ะเอาไงดีนะ ลองทำหน่อยดูดูแม่น้องโนอะดูน้องน้องแหม่มมาตั้งนานลองลงมือทำดูซิตัดสินใจเลยทำคลิปคลิปแรก พาชมสวนแบบนี้น่ะ ให้ถ่ายแนวนอนนะอย่าถ่ายแนวตั้ง เพราะว่าหลายคนเขาดูในในโน้ตบุ๊กในคอมอยู่ใน iPad iPad มันจะได้มุมกว้าง หลายคนก็ยังไม่รู้ก็ยังถ่ายแนวตั้งกันอยู่ ทำเผื่อคนอื่นเวลาถ่ายคลิปอะทำเผื่อเอ่อคนที่เขาใช้อุปกรณ์อย่างอื่นดูไง มันจะได้ความกว้างแนว คือถ้าแนวตั้งเนี่ยมันจะ แคบ นี่ มารมมารมอันนี้แหละที่เป็นปุ๋ยชั้นดีไนโตรเจนชั้นดีเลยรูดใบเอาไปทำอะไรเปล่าเอาไปเจียวใส่ไข่ก็ดี เฮ้ยลืมไป พอแล้ว ได้เวลาอาหารแล้วนี่หว่า <laughs> เราเป็นคนที่ทำ ไอ เอฟ ใช่ป่ะ ไอ เอฟ เนี่ยเราจะทำ ไอ เอฟ กินตอนแปดโมง เราไปอยู่ตอนเที่ยง เพราะฉะนั้นใครที่ทำ ไอ เอฟ สุขภาพจะดี ทำ เอ่อ ไปหาข้อมูลเรื่องการ เอ่อ ลดน้ำหนักด้วยการทำ ไอ เอฟ นะ เออ ไปละ เดี๋ยวให้ดู มะละกอก่อน อ่ะ ให้ดูมะละกอหน่อย นี่ มะละกอ น่าจะเอาไปทำอะไร อุ้ย เอาไปปลูก เอาไปแกงส้มดีไหมเนี่ย ฮะ แกงส้มดีไหม ปลูกในวงบ่อซีเมนต์ แต่ตรงเนี้ย มั่นใจว่ารากสามารถลงไปกินอาหารได้ เพราะหญ้าเยิ่มยังงอกมาเลย อ่ะอ่ะนี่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 ให้ดู ให้ดูให้ดู นี่ นี่คืออะไรไหม นี่ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์เขาละ สวยงามไหม นี่ต้นนี้แหละที่เราจะเอาเก็บไปทำเมล็ดพันธุ์ สวยงามมากเลย คุณณัฐวุฒินวลจันทร์ให้มา เดี๋ยวของ อันนี้เป็นของพี่หนุ่ย พี่หนุ่ย เอ่อ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำโค้งๆ จะเอากิ่งรูดใบออกให้หมดเลย แล้วก็ไปทำให้มันเป็นซุ้มอะ เป็นซุ้มครอบที่ถัง ถังนั่นน่ะ เพื่อที่จะ เอ่อ ลดอุณหภูมิของถังในช่วงฤดูร้อน หลายคนก็รู้แล้ว ว่าในช่วงฤดูร้อน น้ำร้อนมากเลย แทบจะลวก งามไหม ตะไคร้ที่ใส่ปุ๋ย เอ่อ ต้นกล้วย แต่ก็ดีดีเนาะ เนี่ยต้นกล้วยน่ะ เอาไปใส่ต้นไม้ เป็นปุ๋ยไนโตรเจนชั้นดีเลย ผักเป็ดก็งาม อุ๊ยอุ๊ยอันนี้ไปโรยละ จะเก็บ เก็บ เก็บเอาไว้ เวลาจะเก็บพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ ให้เก็บช่วง เย็นๆ บ่ายๆนะ เขาไม่โดนน้ำค้าง ไปแล้ว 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 รอกิน <laughs> นี่มันต้องอย่างนี้ ไม่งั้นอดกิน ไปดีกว่า หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายให้ดีๆ แล้วก็ เอ่อ พยายามตรวจสุขภาพดวงตาด้วย เพราะว่าทุกวันนี้พวกเราอยู่กับหน้าจอนี่แหละ ใช่ไหมใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอ พยายามใส่แว่นกรองแสงด้วย ยิ่งดี ทุกวันนี้เราก็ต้องใส่กรองแสง ไปละเด้อ แค่นี้นะ